สวัสดีเจ้า ฮู้ก่อเจ้าว่าปริมาณขยะตี้คนเฮาผลิตขึ้นต่อคนต่อวันนั้นมีปริมาณเต้าใด คำตอบก็คือ 1.14 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ตี้คนเฮาผลิตขยะขึ้นมานะเจ้า แล้วขยะเหล่านี้ล่ะเจ้า คือภาระใผ
ยังมีปัจจัยหลายด้านตี้เป๋นตั๋วเร่งหื้อเกิดขยะจากน้ำมือของมนุษย์ โดยเฉพาะพฤติกรรมความมักง่าย บ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวกับผลพวงตี้ตวยมาของปัญหาขยะ ความฟุ่มเฟือยในก๋านอุปโภคบริโภค ก๋านใจ๊ทรัพยากรอย่างบ่ฮู้คุณค่า ก๋านใจ๊ถุงพลาสติกบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ตี้เกินความจ๋ำเป๋น แหมด้านนึ่ง ถึงแม้จะมีก๋านรณรงค์ และปากั๋นระดมทำกิจกรรมต่างๆ ในลักษณะของจิตอาสา แต่ก็เป๋นเพียงกิจกรรมชั่วครู่ยาม หรือสุดท้ายอาจจะบ่ได้จ้วยแก้ไขต้นตอของปัญหาขยะได้อย่างแท้จริง ก๋านเติบโตของขยะจึงบ่เกยหยุดนิ่ง สวนตางกับความสามารถในก๋านบริหารจัดก๋านขยะ ตี้ยังไล่ตวยปัญหาบ่ตัน เทศบาลตำบลบ้านกลาง จังหวัดละปูน จึงได้ส่งเสริมก๋านมีส่วนร่วม และปลูกฝังจิตสำนึกแก่ประชาชน ในก๋านจัดก๋านขยะตั้งแต่ต้นทาง ส่งเสริมก๋านคัดแยกขยะในครัวเรือน เกิดก๋านบริหารจัดก๋านขยะอย่างเป๋นระบบ ส่งผลหื้อปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลบ้านกลางมีจ๋ำนวนลดน้อยลงกู้ปี๋ สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดสะอาดของละปูน ตี้มุ่งส่งเสริมหื้อก๋านบริหารจัดก๋านขยะในครัวเรือน โดยใจ๊หลักก๋าน 3R โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป๋นฟันเฟืองขับเคลื่อน และเป๋นแบบอย่างนำไปสู่ก๋านปฏิบัติ
แล้ววันนี้เฮาก็ปามาแอ่วบ้านท่านนายกสอน อินแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันนี้ท่านนายกก็อยู่กับเฮาแล้ว สวัสดีเจ้าท่านนายก
ครับ เจ้า สวัสดีครับ
เจ้า ท่านนายกเจ้า
ครับ
วันนี้นะเจ้า ก็จะได้มาอู้จ๋ากั๋นนอกสถานตี้นะเจ้า วันนี้ก็มาแอ่วเยี่ยมบ้านผู้นำต้องทำก่อน ก็คือบ้านของท่านนายกเองนะเจ้า ตี้ได้มีก๋านนำเอาก๋านบริหารจัดก๋านขยะตี้เกิดขึ้นในบ้านของท่านนายกเองแล้วนะเจ้า นำสู่ก๋านเป๋นนโยบาย สู่ก๋านปฏิบัติ เผยแผ่ไปสู่ชุมชนนะเจ้า นโยบายของท่านนายกนะเจ้า ตี้มุ่งตี้จะส่งเสริมก๋านบริหารจัดก๋านขยะของเทศบาลตำบลบ้านกลางเนี่ย เป๋นแนวนโยบายอย่างใดของเจ้านายกเจ้า
นโยบายของตี้ออกไปนะครับ จะเป๋นนโยบายแยกขยะในชุมชนนะครับ คือขยะออกจากชุมชนน้อยที่สุดตี้เข้าสู่ในก๋านกระบวนการตี้จะต้องจัดแยกในตำบล ในเทศบาลครับ ก๋านคัดแยกขยะเนี่ย มันจะต้อง เริ่มจากตั๋วเฮาก่อน แล้วก็เอามาคัด สมมุติว่าไปซื้อ ไปตลาดมา ได้ถุงมา ก็ต้องแยกถุงออก ขวดแยกออกตี้นึ่ง ขวดขาว ขวดแก้ว ต้องแยกออกนะครับ เพราะว่าเป๋นขยะตี้เฮาจะต้องแยก
เจ้า ก็จะเป๋นก๋านคัดแยกขยะจากต้นทางของเฮา จากบ้านของเฮา ซึ่งท่านนายกเองเนี่ยนะเจ้า ก็ได้แจ้งมาตลอดว่าใจ๊หลักก๋านกระบวนก๋านก๋านคัดแยกขยะง่ายๆ ก็คือหลักก๋าน 3R ต๋ามนโยบายจังหวัดสะอาดของจังหวัดลำปูนนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะขอท่านนายกปาไปแอ่ว
ได้ ได้
ในสถานตี้ตี้ท่านนายกว่าได้คัดแยกขยะแล้ว แล้วหลังจากขยะตี้เหลือใจ๊เนี่ย ท่านนายกเอาไปใจ๊อะหยังพ่องนะเจ้า เดี๋ยวตวยไปผ่อกั๋นเจ้า
ครับ
ตรงนี้จะเป๋น
อันนี้ เจ้า อันนี้เป๋นตี้แยกขยะ เช่น อย่างขวด อันนี้ขวดใสนะ ขวดน้ำดื่มเนี่ยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็แยกเป็นขวด ขวดใส ขวดแก้ว ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
นะครับ แล้วก็กระดาษ
กระดาษอันนี้เป๋น
ครับ ครับ
อินทรีย์
เป๋นเศษอาหาร
เศษอาหารอยู่ตรงใดเจ้า
ประจำวัน เศษอาหาร เดี๋ยวไปผ่อตี้หมักเศษอาหาร นี่เป๋นเศษอาหารตี้เฮาแยกแล้ว แยกน้ำ แยกเนี่ยออก
เจ้า
ครับ เนี่ยครับ อ๋อ อันนี้หลายเดือนละ อันนี้เป๋นกากกาแฟ เป๋นกากผลไม้ พวกขนมปังนะครับ อันนี้หมักไว้
มะนาว
พวกเขา สะปะละ เศษผัก เฮาก็ใส่นี่ครับ เศษผัก เศษไม้ เศษเนี่ย แล้วก็เอาดินกลบ อันนี้เริ่มละ อินทรีย์เริ่มกิ๋นแล้วเนี่ย มันจะมีตั๋วนะครับ มีตั๋วหนอน พวกนี้อะทำลาย คือมันย่อยสลาย เจ้า แล้วเขาจะเอาไปเป๋นปุ๋ย เจ้า นี่จะเป๋นพวกเศษไม้ใบแห้ง ต้นหญ้าตี้เฮาถาง เฮาตัดกิ่งมัน แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้
เจ้า
อันนี้ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ ครับ ก็ใจ๊เหล็ก เศษเหล็ก ตี๋วงรอบ แล้วก็ อันนี้ปวกบ่กิ๋น ใจ๊กระเบื้องเก่านะครับ บ่ต้องซื้อ พวกนี้เป๋นของเหลือใจ๊หมด แล้วก็สมมติว่าเฮาตัดกิ่งมะนาว ตัดกิ่งหญ้า ถางหญ้าตี้แปลงผักมานี่แหละ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เมินไปเมินไปมันโดนแดดโดนฝน มันก็จะเป๋นปุ๋ย
เจ้า
นะครับ แล้วเฮาก็ปุ๋ยแล้วก็ถอดตรงนี้ เพื่อเอาเศษ
เกลี่ย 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 เอา
เกลี่ยออกมา อันตี้เน่าแยก มันเน่าสลายแล้ว พร้อมตี้เป๋นปุ๋ย ก็เอามาหดพวกนี้ครับ เอามาใส่พวกนี้ ครับ นี่แหมจุดนึ่งนะครับ
เจ้า
ตี้เฮาได้ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็เอามาบำรุงพวกนี้แหละ เป๋นไม้ประดับต่างๆ นะครับ เป๋นสวนหย่อม เป๋นต้นไม้ประดับหมู่บ้าน เฮาก็ใจ๊ปุ๋ยตั๋วนั้นแหละตี้เฮาเอาย่อยสลายแล้ว ก๋ายเป๋นปุ๋ยอินทรีย์แล้วนะครับ ก็เอามาใจ๊กับแปลงผักตรงนี้
ส่วนใหญ่เป๋นผักสวนครัว
ผักสวนครัวเพื่อกิ๋นได้ แล้วก็ยังมีสมุนไพรด้วย
เจ้า
สมุนไพร ฟ้าทะลายโจรตี้ก่ำลังดังมาเดี๋ยวนี้กะ
เจ้า
ตี้ก่ำลังดัง
กระชาย
กระชายก็มีครับ เดี๋ยวเฮาจะไปถึงต้นกระชาย
เจ้า
คือต้นไม้ทุกต้นในบ้านเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เนี่ย ข้างล่างจะใจ๊ประโยชน์นะครับ ก็เอาต้นไม้สมุนไพรนี่แหละ พวกกระชาย พวกไอ้ใบกุ้ยช่าย หรือหอมแป้น บ้านเฮาฮ้องหอมแป้นเนาะ
เจ้า
อย่างกระชายเนี่ยมันก็ขึ้นไปต๋ามนี้นะครับ อันนี้ปลูกละปลูกขว้างเนาะ แต่เฮาเอาปุ๋ยตี้ไหนอะ ก็จากตี้เฮาย่อยสลาย ไอ้ตี้
ขยะ
ขยะนั่นแหละ
อินทรีย์นะครับ นั่นแหละ
นะครับ เดี๋ยวไปผ่อต้นมะม่วง
เจ้า
อ๋อ อันนี้ผัก
ผักแค
ผักแค
บ้านเฮาหรือว่าใบชะพลู
ใบชะพลูแล้วก็อันนี้หอมแป้นหรือกุ้ยช่าย
เจ้า หอมแป้น เจ้า
นะครับ เดี๋ยวจะได้กิ๋นขนม
เจ้า
อันนี้สำคัญเนี่ย ตี้อู้ตะกี้เนี่ย
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรเนี่ย
เจ้า
อันนี้สุดยอดนะครับ ออกไปทั่วหมดเลยนะครับ ตังหลังบ้านก็มี
เจ้า
นะครับ เป๋นต้นหมาก เป๋นไม้ประดับ พวกนี้ก็ไม้ประดับนะครับ เป๋นพวกไม้ประดับ
ได้ตึงประดับ
ได้ตึงประดับ
อาหาร
ได้ตึงอาหาร
เป๋น
นะครับ
สิ่งตี้เฮาปลูก ปลูกสิ่งตี้กิ๋น กิ๋นสิ่งตี้ปลูก แม่นก่อเจ้า
ใช่ ใช่ คือแบบเน้นก๋านประหยัด
เน้นก๋านประหยัด
ครับ เลย เนี่ย ก็เอาจากเนี่ย บ่ได้ ถ้าไปกาดนี่แทบจะบ่ได้ซื้ออีกนะครับ ตังหลังบ้านก็มีข่าตะไคร้ ในพวกนี้นะ มีพร้อมหมด
เจ้า
บ้านนะครับ แล้วก็แม่ครัวก็ยัง แม่บ้านก็ยังปลูกผักปลูกไม้ไว้กิ๋นนะครับ เดี๋ยวเฮาไปดู ไปผ่อตังป๋าเนาะครับ อันนี้เป๋นคลอง คือคลองเนี่ย ความตั้งใจ๋ต๋อนจะสร้างบ้านเนี่ย คือเปิ้นฮ้องว่าฮวงจุ้ย
เจ้า
อันนี้จะต้องมีน้ำล้อมบ้าน
เจ้า
คือกั๋นพวกงูเงี้ยว พวกตะเข็บ อะหยังพวกนี้จะเข้าไปในบ้าน อันนี้เป๋นวิธีนึ่ง เปิ้นฮ้องว่าในน้ำมีป๋า
เจ้า
เนาะ ในนาก็มีข้าว
ในป๋านี่
อันนี้ป๋าทั้งนั้นเลยครับ
ในน้ำนี่เป๋นป๋าหยังเจ้า
อันนี้เป๋นป๋านิล อันนั้นมันเป๋นป๋าสวยงาม
เจ้า
เอาไว้ อันนั้นเอาไว้กิ๋น
เอาไว้กิ๋นลูก
กิ๋นลูกยุงครับ
เจ้า
อันนี้ก็ก๋ายเป๋นบ่ออนุบาลป๋านิล
เจ้า
นะครับ สองต่อ สองบ่อนี่ก็เป๋นบ่ออนุบาลหมด
เจ้า
นะครับ นี่ก็บ่ออนุบาลเนี่ย เดี๋ยวดูลูก อันนี้ก็ประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนนะครับตั๋วเต้า
เจ้า
3 นิ้วละ อันนี้อนุบาลเล็ก ต๋อนนี้ก็ประมาณเซนนึ่งละอันนี้คือลูกมันนะครับ
เจ้า
มีหลายชุดนะครับ เดี๋ยวไปผ่อป๋าใหญ่ตี้กิ๋นได้เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเจิญตังหลังบ้านเลยครับ
เจ้า
อันนี้สะพานข้ามคลอง <laughs> ป๋าตี้กิ๋นได้เป๋นประเภทป๋านิลทั้งนั้นเลย นี่ปล่อยครั้งเดียว ปล่อยครั้งเดียวอยู่ นี่ก็ประมาณ 10 กว่าปี๋แล้ว มันก็ออกลูกออกหลาน ออกลูกออกหลาน หื้อเฮาได้กิ๋นนะครับ ก็คือทำไว้ จะทำไว้ทุกต้น เพื่อมันเป๋นปุ๋ยเอง มันก็จะ เพราะว่าก้นมัน เฮาตัดก้นเนาะ
เจ้า
ก๋านย่อยสลายเนี่ยมันก็จะลงไปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ว่าในนี่เป๋นอย่าง
นี่เป๋นถังก้นโล่ง อ๋อ เป๋น
อันนี้ใส่มาประมาณ 2 อาทิตย์ ตี้ป๋ามันต๋ายในเน่า มันน็อกน้ำ เฮาก็เอามาไว้ตรงนี้
เป๋นปุ๋ย
มันก็จะเป๋นปุ๋ยของมัน
ก็เอาดินใส่เข้าไป
ครับ เดี๋ยวเฮายังบ่ได้ถมดินเตื้อ อันนี้คือเศษของสับปะรดเนาะ ซื้อตะกาดไปขายมาอี้ คือนี่ก็เป๋น จะรกบ้านนะครับ เฮาก็เก็บมาใส่นี่ แหมน้อยมันก็ก๋ายเป๋นปุ๋ย ก็เอา ตรงเนี้ยครับ ตามธรรมชาติเลย แหมน้อยการธรรมชาติมันก็สร้างของมันเองกัดกินมันก็เน่าสลายไปนั่นก็จะมาเป็นปุ๋ยเนี่ยเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วนะ
เจ้า
เนี่ยใบเนี่ย
ทั้งหลุมนี่เป็นปุ๋ยละ
เป็นปุ๋ยละ
เจ้า
ไม่ถมเก้าทำไมถมเก้าไว้ถึงที่
เจ้ามันก็จะหยอบลงไปแล้วสุดท้ายข้างล่างเป็นปุ๋ย
โอเค ส่วนผม ใช่เนี่ยสวนไปทั้งหมดไหนสวน
เจ้า
ที่บอกแขว้งปลูกผักกาดปลูก ต้นปลาไว้ใช้ปุ๋ยจากนี้
เจ้า
อันนี้กับต้นมะนูนดูดิเต็มไปหมดเลย
เจ้า
ครับนายกเป็นคนหุ่มปลูก
เจ้า
ปลูกนั้นเป้านี่ก็ปลูกมา10 กว่าปี
เจ้ากูสิ่งกูอย่างที่เป็นขยะมาเนี่ยเราสามารถคัดแยกเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายไป เข้าสู่กระบวนการนำไปใช้ใหม่ได้แล้วก็
มัน ใช่มันได้หลายอย่าง นะครับ อย่างขวดแก้วขวดพลาสติกขวดใสพวกนี้เนี่ยก็เก็บแยกเอาไปขายพลาสติกก็แยกไปขายได้เศษอาหารก็กลายเป็นปุ๋ยใช่ไหมก็คือมันบ่เสีย แต่ก่อนเมื่อยังบ่ทำเนาะ สมมติว่าขยะเนาะเอาไปทิ้งใส่ถุงอย่างก็เอาไปทิ้งหมดตึงเน่าตึงอย่างมันก็เหม็นอยู่หน้าบ้าน อันนั้นสมมติว่าเสี่ยง1,000เนาะประเด็นนี้ก็เหลือประมาณ700ขยะ
กาทิ้งขยะ
ก็ทิ้งขยะเขาประหยัดตรงนี้แล้วได้แหม
อ๋อ
หนึ่งเขาบ่ได้ซื้อปุ๋ยละ นะครับ
เจ้า
ก็ใช้ใบไม้ใช้อย่างไม่แห้งเนี่ยขยะอินทรีย์เนาะ ที่เคยลงนโยบายว่าจุลินทรีย์มีฟันนะครับ คืออันนี้เป็นแนวคิดเนาะก็ไปดูตัวอย่างคนมาก็เอามาทำ
เจ้า เจ้า เจ้า
นะครับ ก็เป็นเงี้ย บ้านก็มันก็ร่มรื่นใช่ไหมแบบมีน้ำมีอย่าง
ไม่ได้ใช้สารเคมี
ไม่ได้ใช้สารเคมีครับถ้าสารเคมีนี่มันได้ป่าตายหมด
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงเจ้าขอบคุณเจัา
คร บขอบ้คุณทีมงานครับ
และวันนี้นะเจ้าก็เป็นแหมหนึ่งสถานที่ที่เขาจะมาบ้านของผู้นำต้องทำก่อนนะเจ้าเฮาก็มาแอวหาบ้านท่านปลัดอภิชาติเทพชานะเจ้าก็เดี๋ยวเฮาปากันไปรู้จักบ้านท่านปลัดให้นักกว่านี้นะเจ้าปอสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าวิธีการที่ปอจะได้แนะนำพี่น้องประชาชนตำบลบ้านกลางเฮาเนี่ยนะเจ้าในการคัดแยกขยะของปอเนี่ยเจ้าที่ทางเทศบาลเฮาได้มีกิจกรรมส่งเสริมคือความรู้กับพี่น้องประชาชนและ ได้ลงมือปฏิบัติเป็นรูปธรรมเนี่ยเจ้ามีอย่างของเจ้า
ถ้าอู้เรื่องขยะกันเนาะอันดับแรกสำคัญที่สุดครับคือการเอาขยะเข้าบ้านครับหรือว่าถ้าจะเอาเข้าก็เอาเข้าน้อยที่สุดอันที่สองก็คือแยกครับอันไหนขายได้ก็ขายเพราะว่าส่วนใหญ่80%มันขายได้ครับเป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นแก้วหลายๆอย่างขายได้ครับเหลือน้อยเดียวครับน้อยเดียวท่านถ้าเป็นขยะเปียกเขาก็ใช้วิธีฝังกบเหียนะครับเอาใส่ถังเหมือนที่เขาเคยรณรงค์กันเนาะแล้วก็ในส่วนที่เหลือท่านน้อยเดียวก็ใส่ถุงก็ท้องถิ่นของเขาก็จัดการให้ครับผมครับมันก็จะมีขยะแหมอย่างหนึ่งเนาะที่ ชุมชนเมืองเฮาเนี่ย หรือว่าพื้นที่แคบๆ นะครับ ตี้เป๋นบ้านจัดสรรเนี่ย เฮาจะมีปัญหากั๋น คือพวกใบไม้กิ่งไม้ตี้เฮาปลูกต๋ามบ้านนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าเฮาสามารถเอามันมาทำเป๋นปุ๋ยหมักง่ายๆ นะครับ ใจ๊ในบ้านเนี่ย มันก็เป๋นประโยชน์ครับ เอาใส่ต้นมงต้นไม้ ยิ่งบ่าเดี่ยวนี้เอามาปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นไม้กั๋นเนี่ย มันก็ดีนะครับ ทำหื้อต้นไม้เนี่ยเจริญดี แล้วก็จ้วยปัญหาในเรื่องกิ่งไม้ เศษไม้ ใบไม้ อย่างตี้เฮาบ่มีตี้ขว้าง แล้วก็ลดก๋านเผาเนาะ PM 2.5 ตี้เป๋นปัญหากั๋นอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นนะครับเนาะ ว่าเฮาจะแป๋งอย่างใดง่ายๆ ครับ บ่ได้มีหลักก๋านอะหยังตี้มันจะสลับซับซ้อนนะครับ ครับ ก็ง่ายๆ นะครับ ถ้าเฮามีพื้นที่น้อยๆ เฮาก็ใจ๊ถังซีเมนต์ธรรมดานะครับ ใบไม้กิ่งไม้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอา EM เข้าราดนะครับ เอาปุ๋ยคอกเข้าใส่พ่อง นิดๆ หน่อยๆ นะครับ หื้อมันย่อยสลาย แล้วก็เฮาตักตังปื๊นนี่ครับ ตักแล้วก็เอามาใส่พวกต้นไม้ พวกตี้เฮาปลูกไว้อะนะครับ มันก็จ้วยในก๋านย่อยสลาย แล้วก็ทำหื้อเป๋นปุ๋ยไปในตั๋วเนาะนะครับ โดยตี้เฮาจะบ่ได้ต้องเผานะครับ จะได้บ่ต้องเผา บ่ต้องหยัง เรื่องก๋านก๋ำจัดอะหยังต่างก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป๋นเรื่องง่ายๆ ตี้ผมว่าทุกครัวเรือนทำได้นะครับ บ่ต้องได้ออกแฮงหรือออกทุนทรัพย์อะหยังมากมายนะครับ เหมาะกับพื้นที่แคบๆ ครับ
เอาละเจ้า วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดเป๋นอย่างสูงนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบพระคุณเจ้า ขยะบ่ใจ้ภาระของใผคนใดคนนึ่ง หากแต่เฮากู้คนจ้วยกั๋นคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง จากบ้านสู่ชุมชนและสังคม ในอนาคตเฮาจะมีสิ่งแวดล้อมตี้ดีไว้หื้อลูกหลานของเฮาเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ รายงาน